สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
เขาทำอะไรพี่ชาย
อยู่เลเบลอยู่เลเบล
โอเคพี่
ไอหัวเพนกวินแก๊งเรามันชื่ออะไรอ่ะ
ก็ชื่อ
ใจกำลังเข้ากำลังเข้าบอก
ชื่ออะไรนะ
เพนกวินนะครับ
ไอใส่พระสามองค์อะนะ
ใช่ใช่ไอหัว
แล้ว
ขาว
ไม่คือเขาติดอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เขาเรียกหาพี่
เอามาเลเบลครับเลเบลบนเดี๋ยวผมบอกว่า
ทำอะไรพี่
ไม่พี่ไปเก็บของตู้ตรงนั้นใช่ไหมเขาก็ยืนข้างล่างกันหมดอ่ะแต่วิ่งมาปุ๊บกระโดดขึ้นมา พอพี่ถามว่าฮัลโหลครับลงมาได้ไหมครับเหมือนข้ามหัวกันเลยอ่ะ แล้วก็เดินนะแต่ไม่พูด พี่ก็เลยพี่เลยยิงไปทีนึง พอตกลงมาปุ๊บกระโดดขึ้นใหม่แล้วก็ถามพี่ว่ายิงไหมครับยิงไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวผมถามน้องมันให้นะพี่
แล้วพี่ถามว่าติดอะไรเปล่า
หัวแก๊งผมอยู่น่ะพี่ ตรงตู้หัวน้ำเงินอ่ะ
ไม่เรียกกันมาดิเรียกมันมาเลยไม่เรียกเลยเราเรียกมันให้พี่หน่อยดิ
ฮัลโหลกวิน
มันก็ถูกออกมาเอายิงดิไอ้เฮียมันข้ามหัวเนาะเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ฝ่ายมันตีเป็นอะไรต่อได้
สวิปเบส
โบโคผมยังไม่ติดเลยนะงอมจัดเลยนะ
ขึ้นบวก6หรอ
ใช่ครับใช่
รับฟรีอันนี้รับฟรีครับ get item
อะไรนะฮะ
get item รับยังครับตีฟรี2ที
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง slash อ่ะพิมพ์ slash แล้วก็ get อ่ะ item มันจะมีขึ้น
กำลังมานะครับ
มันตีได้2ทีเหรอได้
ใช่ตี
ทะเลทรายเลเวล
ที่เขา
อันไหนมันมีทุกวันเหรอครับหรือว่ามีวันนี้
ไม่มีวันนี้วันเดียวก็คือนานๆทีมีก็คือต้อง get item ก่อน get item ยัง
มีพิมพ์ว่าอะไรนะครับทับไหม
ทับ slash ใช่ใช่ slash แล้วก็ get อ่ะแล้วมันจะมีขึ้นบอกเลยเห็นไหม
slash ตัวไหน
get item อ่ะ
slash
ดาวนะไม่ใช่ F8 นะ F ดาว
get I T E M S get item เฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ get item มีตัว S ข้างหลังด้วย
อ่ะมันก็บอกว่ากำลังรับรางวัลจากผอ
นั่นแหละนั่นแหละ ขึ้นไหม
ได้วิกกี้มา10 อันครับ
มา ได้ตั๋วด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับได้ตั๋วได้ตั๋ว
ก็คือไปตีที่เขาอำนวยครับ เขาอำนวยไม่ใช่ตีฟรี2ที
ตีฟรี
มาแล้วพี่ต่อ
ได้ฮัลโหลครับ
ครับไม่ครับ
ติดอะไรหรือเปล่าครับเหมือนแบบเมื่อกี้เหมือนมีอาการนะ
ไม่ได้ติดครับไม่ได้ติดก็บอกไปแล้วนี่
แล้วเสียงเหมือนล้อหลอกเลยอ่ะ
พูด
เป็นไรครับ
ครับพี่
ไม่ปกตินะแล้วทำไมผมถามแล้วทำไมยังทำอ่ะ คนอื่นเขายืนข้างล่างหมดเลยอ่ะ ผมบอกว่าไงอ่ะ
ผมเปิดตู้อยู่
ไม่ได้เปิดตู้นะคุณเดินด้วยนะเดินเปิดตู้ได้ด้วยเหรอครับ
แล้วผมมาแล้วเปิดปิดเล่น
แล้วทำไมไม่ตอบอ่ะ
ทำไมมันยืนไม่ได้เหรอข้างบน
ใช่ครับ
ทำไมครับทำไม
แล้วทำไมครับ
ทำไมเหรอครับพี่
ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเหรอครับ หรือว่าไง
รู้อยู่ครับพี่รู้อยู่
พี่ครับ
ว่าไงไอ้หนุ่ม
พี่
ไปไกลส้นตีนกูได้แล้วไป
มาหรือยังครับ
โอเคครับ
ว่าไงพูดมา
พี่เชอรี่มันมายังครับพี่ผมจะเรื่องเช่ารถอ่ะ
มันมี protect กี่วันอ่ะรู้ไหมครับเขามี protect กี่วัน
ประมาณอาทิตย์ไม่เกินอาทิตย์กว่าๆอาทิตย์ประมาณ10 วันละไม่เกิน
10 วันนานไหมวะคนดูเราเล่นกันมันมากี่วันแล้ววะ
ตีตำรวจไหมพี่
โอ้โหไม่เอาไม่เอา
ได้ครับ แล้วก็รถนั่งสองมีคันไหนบ้าง
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ไม่มีเลยตอนนี้มีกบอ่ะลองไหมจูนลุง
เออมีกบจูนลุงเอาไหม
ลองอันนี้เขาอยากจะ
เราตีกันมาเท่าไหร่แล้วนะคนดูมันผมตีกันมาเกียรติจะครบอาทิตย์ยังเดี๋ยวเล่นกับฮุกซูนเสร็จเดี๋ยวผมรับต่อเลย
ออกงานได้เลยนะเพราะรถกบตอนนี้คือว่าโกงมาก
ถ้าเช่ากบใหม่นี่เท่าไหร่พี่
กบใหม่สัก เขาปล่อยเช่ารถเกินเท่าไหร่นะพี่บ๊อบ กบ
ซื้อเลยไหมครับจูนลุงผมลดให้
ผมไม่มีเงินครับพี่
อ๋อมีเท่าไหร่ครับจ่ายก่อนครึ่งหนึ่งก็ได้
กบใหม่แพงอยู่นะ
วันละ 80,000เนาะ
เกือบอาทิตย์แล้วโอเคงั้นก็มันก็จะหมดแล้วนี่
ครับ
ผู้หญิง
ได้อยู่นะเพื่อน 80,000
ว่าไง
ได้
ฮัลโหลครับเปิดได้ยังครับ
ไม่ได้ครับ
มานี่ครับ โอ้แฟชั่นอันเดียวกันกับเรานี่หว่าคุณดู
ใช่ครับ
ได้ไปเล่นกับตำรวจ
เอาเหรออาไทย
เพื่อนเล่นกับตำรวจ
เนี่ยลองถามผู้หญิงคนนี้ให้หน่อยดิ เอามา
วันเดียวไม่น่าจะจบตัว
น่าจะเดี๋ยวค่อยถ้าเกิด
พี่ชุบแล้วป่ะ
ขายไปเท่าไหร่ ขาย 60,000มัน
ไปโทษน้อง
ใช่
ทำ
เซิร์งป้า
โทษครับ
มาจีมาแดกเฉยหรือตัวมันแข่งครับน้อง
โอ้กูตาย
ชุบพี่บ๊อบแล้วมาติน
ครับโทษ เดี๋ยวหัวขาวข้างตู้
ไอ้โดมึงแคนได้มึงแคนไปเด้อ
หัวขาว
เขาตีทำไมวะนะ
พี่นะครับพี่
มึงอย่าปล่อยเพื่อนนอนดิประชาชน
จุบแล้ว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 
มึงอย่าให้เพื่อนนอนดิ
ชุบแล้วชุบแล้ว
โอเคโอเคโอเค
สวัสดีฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยเอาดิ
ขอนบวกอะไรวะเนี่ย
เป็นงานร้านปะถามพี่ปื๊ดให้ตอนนี้มันนัวกันอยู่ที่เลเบลทะเลทราย
กูแทงมุ่นเลยแหละ
ผมมอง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 เดี๋ยวพี่
อาซีฝากดูประชาชนหน่อยครับ
กูแทงมุ่นเลยแหละ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เขาจะเช่า
กูแทงใครตายวะไอ้เหี้ยไอ้สนับเมื่อกี้
เขา
ไปไหนวะ
เช่ากบอ่ะ
วันเท่าไหร่ครับวันเท่าไหร่
วันละ80,000
มันคุ้มปะ
ถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มนะวันเดียวเขาเช่า สมมติเช่าวันนี้คืนวันเสาร์ ก็วันสองวันก็แสนกว่าละ รถเอาไปเล่นลี่
เราก็มีนี่หว่าเราก็ต้องมีลี่นี่วันศุกร์นี่
อ้าว
ลืมไป
ถามเขาก่อน
เอาไทยมันนี่หน่อย
ชัวร์ใช่ไหม
ก็มีกบไงผมมีกบ ทุกทีไม่ค่อยได้ขับอ่ะขับกับคันนี้ฮัลโหลเนี่ยลองถามคนนี้ก็ได้ครับเขาเปิดกระเป๋าไม่ได้เขาตมเข้ามาเป็น2-3 รอบแล้วเนี่ยเขาบอก
ฮัลโหลได้ฮัลโหลอยู่ไหมฮะ
ครับอยู่ครับ
normal ดิ normal เอาไทย
เป็นไงมันเป็นยังไงฮะ
มันกด T ไม่ได้
กด E
กดฮะ
กดตัว E
กดฮะเขาบอก
ตัว T เบิกรถก็ไม่ได้เปิดตู้ก็ไม่ได้
ช่วยสาวเอาจัด
น่าจะ เราต้องไปตอมอตรงที่ว่ามันไม่มี
ยังไม่ชัวร์นะลี่สรุปว่าไงนี่
ต้องเมืองบน
ตำรวจมาถอนงอกผมครับ
ตอมอดูอีกที
ตมเขาตมกี่รอบแล้วอะ
ก่อนดีด้วย
แล้วเมื่อกี้ก็เข้าใหม่อีกใช่ไหมครับ
แล้วก่อนหน้านี้มีปัญหาไหมครับ
มีครับเขาบอกเขาก็มีเขาก็เปิดไม่ได้อะ
ต้องลงตรงไปตรงไม่มีคน
ตอสเลยถอนเองเลยใช่ครับตอสตัวโม่งไม้โม่งพ่อมึงอะมึงโม่งแม่โม่งพ่อมึงอะ
แลนกลางอะ
แลนกะเอาคนเยอะ
แล้วเมื่อกี้ได้ออกตมเข้าใหม่ยังครับ
ตมเข้ามาแล้ว
อ๋อโอเค ก็ไม่ได้เหมือนกันเหรอ
ได้
ปรับปุ่มหรือเปล่าอาไทยเขาปรับปุ่ม
ใช่เขาปรับปุ่มหรือเปล่า
หนู reset ทุกอย่างแล้วนะมันก็ไม่
บายคีย์ไม่ได้เหรอคีย์บาย
ไม่เขาบอกตัวทีเขาพัง
กดไวได้ไหมอ่ะ
กดไว
ลองกดหน่อยครับไวอ่ะ
ก็กดได้นี่
ก็ที่ผมก็กดได้ปกตินะ
หรือเปล่าลองลุกขึ้นก่อนครับลุกขึ้นก่อน มันจะหน่วงอ่ะ
ไม่น่าหน่วงนะ ตอนผมพาเขามาจากกระดาษกลางผมก็บอกให้เขาตอมอเข้าใหม่เขาก็ตอมอเข้าใหม่ผมยังตอมอเข้าใหม่เลย ผมก็ตัวทีได้นะแต่ที่ผมตอมอเข้าใหม่ผม
ลองพาไปเมืองบนไหม
มันเกี่ยวด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่บางทีถ้าคนเยอะหรือว่า
เกี่ยวด้วยเหรอวะคนดู
ไม่เห็นรถไม่เห็นอะไร เนี่ยอันนี้คนโคตรเยอะเลยหน่วงไหมคุณ frame rate คุณวิ่งเท่าไหร่ฮะ
73ค่ะ
นี่คอมดีจาก i have ป่ะ
ผมก็97นะห่างกันไม่มาก
ลองพาไปตมเมืองบนไหม เอาแบบไม่มี
ลองดู
ลองขับรถไปเมืองบนไหมมีรถไหม
ครับว่าไงกิน
พี่ตอน
มีบัตรสีชมพูเหลือไหม
บัตรV1ขายไหม
บัตรV1
ใช่
ผมต้องการผมอยาก
เลข
เลข619
เอาเวล4ดีกว่า
ท้ายเมื่อกี้ขอบคุณ
ไม่พี่ไอบัตรแฟชั่นนะพี่
อ๋อคณะมาคืน
เลขไหน
1321 ดูให้เดี๋ยวดู
พี่ไทย
เออ
ผมขอเบอร์
แฟชั่น V1
404149ครับ
เราไปทำอะไรอ่ะ
ไปเล่น
เช่ารถครับพี่
เล่นกับอะไร
กินได้ไปกี่ใบอ่ะ
STC ครับ
อะไรนะพี่
บัตรสีชมพูอ่ะ
เล่นเป็นด้วยนะน้อง
ไม่ได้ให้เขาดู
ยังกำลังจะตีนะ
เป็นหมดแล้ว
ไอเสียงหมูมาบ้างวันนี้ ดุกดิกอ่ะดุกดิกอ่ะ
ครับ มาอยู่ครับมาอยู่
คุณลองตอมาตรงนี้สักที
เรียกดุกดิกให้หน่อยน้องเรียกดุกดิกให้พี่หน่อยดิ
ไม่มีวอพี่
โทรครับโทร ลองตอมอเข้ามาอีกรอบไหมครับเผื่อได้
ได้ลองให้เขาตอมาตรงนี้ เอามีV1เหลือไหม
พี่โด๊กพี่
V1เหรอ
มาเรเบลทะเลทรายหน่อย
ได้สัก11ใบ
มานี่ V1คืออะไรวะไอ้ไทยอยากได้ V1เหรอ ไม่เอา V2 ไปเลยอ่ะไอ้เจเลียริปเปอร์กูเห็นแล้วกูสั่งว่ะยัดแม่เดี๋ยวกูเอาแน่
พี่ไทยพี่ชาย
ว่าไงน้อง5 5 7 9
เดี๋ยว ต้องซื้อกาแฟ
ไปกินเอาเกียร์นะ
ครับพี่
ผมอยากได้25ใบอะพี่
เลขอะไรครับอาไทย
ผมเลข579ครับ
25ใบใช่ไหมกินอยากได้
ครับพี่ครับ
เลขอะไรน้อง
619ครับเท่าไหร่อะพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอ้โห
วันนั้นเท่าไหร่เองไม่กี่บาทเองไม่ใช่หรอ
แพงอยู่นะพี่
แพงกันเท่าไหร่เป็น
อันละ 4-5 หมื่นนะพี่ ใบละพี่ใบละนะ
เรื่องหนึ่งเอง
แฟชั่นใหม่ลง
ใช่พี่เนี่ย
ไปดูได้
ใหม่เนี่ยครับพี่ต่อไปดูได้นะ
เนี่ย
กูแลกไปมุ่นแล้วอ่ะน้องเอ้ยเหลือสีทอง135สีชมพู200กว่า
ได้อยู่พี่
เหลือแร่เลยได้แค่ทุกตัวเลย เดี๋ยวค่อยไปดู เมื่อวานรับได้
ผมได้ตั๋วฟรีบัตรกิจกรรมมาน่ะคน
ไป
บ๊อบเขาให้ผมไปทำมา
เดี๋ยวไปตีบวก6
เนี่ยไปตีเขาหน่อย
เนี่ยแล้วก็พกบัตรแฟชั่นไปเลย พกบัตรแฟชั่นไปเลยไปดูเผื่อแรก
คนนั้นเขาน่าจะอุ้ยอันนี้บัตรอันนี้แฟชั่นใหม่เหรอครับคุณผู้หญิง
ใช่ใช่อันนี้ไม่
ไม่ใช่
ตัวที่ดุกดิกเห็นมันอ่ะตรงไหล่นะ
ครับว่าไงครับน้อง
อันนี้เก่าค่ะพี่
ปะ
ปกติหนูจะเราจะมีตีใช่ไหมเราจะได้
น่าจะ
เอากาแฟเข้าบ้าน
วันศุกร์วันศุกร์
ใช่ใช่
โอเค
มึงถามโทรถามตัวคุยก่อนนะไอ้ที่รับปากคุยเฮียมึงไม่มาเลย
ไอตีใช่ปะ
เซิร์ฟนี่
อ๋อนึกว่าแต่ไอตีไอตีไม่มานะ
ผู้หญิงไปไหนไม่รู้แล้ว
โอ้ยเมื่อวานนี้ไปอยู่ startown ล่ออยู่นะ
โอ้ชัดเจน
แม่งล่อตี 1ยันตี 3อ่ะ
โอ้โห
ไอยเที่ยงคืนยันตี 2ตี 3ใช่ครับใช่ใช่
ได้เชื้อจากพี่แย่หรือเปล่า
ไม่รู้มันไปล่อแล้วก็บอกว่าไม่ผมไม่อยากยุ่งกับผู้หญิง แต่ตัวเองคุยไม่หยุดอ่ะ
อ่ะ
ขอบคุณนะครับพี่ต๊อดขอบคุณนะพี่
ครับน้อง
เราน้ำมันแล้วแหละ
พี่ต๊อดสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย
พี่ไทย
ฮะ
ผมเอารถกบมา
เดี๋ยวแล้วคนเมื่อกี้ของเสียล่ะ
คนเมื่อกี้ผมไม่รู้ผมเจอกระหลาดเขากระหลาดกลางเหมือนกัน
เผื่อเขาเข้ามาแล้วไม่เจอเสียล่ะเดี๋ยวผม
ตอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
อ้าวแป๊บสวัสดีเพื่อน
อะไรเพื่อน
เออแล้วกูเรียกมันพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันก็ไม่
โรพี่ตุ้นผมมีแม็กกระสุน
อันนี้มันก็ไม่ได้น่าเกลียดใช่ไหมถ้าเราจะไปปล่อยเช่าเขาน่าจะหนีตำรวจคอกหน่วยเนาะ
ใช่
พี่ใส่รถครับ
เต็มสุดแบบ อันนี้คือได้ตีฟรีใช่ป่ะสองที
พี่ต๊อดพี่ต๊อดถ้าสมมติตีปืนอย่าเพิ่งใส่กระสุนนะครับพี่
เอออย่าเพิ่งใส่กระสุน
อ้าวเหรอ
ผมพกกระสุนไปก็ได้ครับพี่
ผมไป28 นัดแม่งเกลี้ยงเลยไปก่อนก็ได้
มาแล้วนะ
เขามาพอดีเลยนะเขามาพอดีเลย
ได้ไหมครับ คุณหญิง ได้ไหมครับ โอ้โหชิบหายแล้วงั้นแจ้งนายกไหมล่ะหรือว่าซื้อแป้นพิมพ์ใหม่ไหมครับ
ผมกดได้นะนี่
ไอติไม่อยู่นัวฟาใจ ผมก็กดได้
ใช่
ไอติไม่อยู่นัวนัวคุณนัวฟาใจเลยนะ
ก็พิมพ์ได้นะกับตัวทีอะตอนนี้
ขึ้นรถคันนี้ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไปเจอกันเขาหน่อยก็ได้
ขึ้นมาครับขึ้นมา
ไปลองไปแจ้งนายกดู
แต่ผมทำให้คุณได้นะ ถ้าคุณตกลงแบบคบหากับผมอะเอาไหมครับ
ได้แล้วครับขอดู
ถ้าคุณตกลงว่าจะคบคุยหากับผมแบบชู้สาวอะครับ ผมสามารถให้คุณกดได้